ยัง
เก่งมาก
น้ำให้แสง
อันนี้หนูระบายสีอะไรคะ
น้ำให้แสง
พี่น้ำระบายสีอะไรคะ
น้ำให้แสง เอาเลิก
พี่น้ำระบายสีอะไรคะลูกบอกแม่สิ
ระบายเลยลูก นี่ไงสีฟ้าอ่ะลูกอ่ะ
ฮะ
ชีวิตโบจับไป
สีเรนโบว์
ชีวิตโบ
แล้วตอนนี้ระบายสีอะไรอยู่
ยิงจับไปดิ
อันนี้สีอะไร
นี่ระบายสักทีสิลูก
เบบี้
จับนี้มาไหม
ได้อ่ะ
เบบีอันนี้สีอะไรคะ
มาสิระบายเลยลูก
พี่น้ำ อันนี้สีอะไรคะ
พี่ฟ้า ระบายสิคะ พี่ฟ้าอย่ามัวแต่ดู
หนูระบายสีอะไร โออะไร
ยมโอเว่น
orange อ่ะอย่าทะลุไปนี่
เอามองไม่เห็น เนี่ย
เอาเส้นนี้ให้เสร็จก่อน
นะนี่ระบายอันนี้สิหนูระบายบนนี้
ส่วนคนนี้ล่ะ
ระบายเลย
อะไรอะ
ระบายตรงไหนก็ได้ที่หนูอยากระบายอ่ะ
คนนี้ระบายอะไรคะ Zoo animal เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ฟองน้ำก็ได้
พี่นาพี่ฟ้า ฟ้าหาแงนหน้ามาหามามิ เย้ เยี่ยม <laughs>